ปลัดมท.เผยพสกนิกรทั่วปท.พร้อมใจร่วมกิจกรรม เดินวิ่งปั่น ธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย มท.เปิดเผยว่ากระทรวงมหาดไทยได้จัดกิจกรรมเดิน วิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งได้เริ่มต้นการจัดกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ทั้ง 10 จังหวัดต้นทาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย บึงกาฬ นครพนม อุบลราชธานี สระแก้ว ตราด สงขลา สตูล และจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดชายแดนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ภาพรวมบรรยากาศการจัดกิจกรรมตั้งแต่การเตรียมการ การปล่อยขบวน 10 จังหวัดต้นทางจนต่อเนื่องมาในวันนี้ผ่านการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วน ราชการภาคเอกชนภาคีเครือข่ายและพี่น้องประชาชนต่างเป็นไปด้วยความคึกคัก มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกเพศทุกวัย ทุกสาขาอาชีพทุกกลุ่มชาติพันธุ์เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีความหลากหลายมากต่างพร้อมใจกันเข้ามาร่วมเดินวิ่งปั่นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการปฏิบัติบูชา โดยน้อมนำแนวทางในเรื่องการดูแลสุขภาพพลานามัยจากการออกกำลังกายมาปรับใช้ดูแลตนเอง ซึ่งนอกจากการจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นแล้วภายในงานของทุกจังหวัดได้มีการจัดพิธีรับมอบธงตราสัญลักษณ์ การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจรวมไปถึงประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ถึงการเสียสละของพระองค์ท่านที่ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดพร้อมจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ในการสร้างกิจกรรมแห่งความดีให้กับประชาชนทุกคนได้มีจิตอาสาทำดีเพื่อส่วนรวมและมีการเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์พร้อมส่งต่อธงตราสัญลักษณ์ ให้กับอำเภอหรือจังหวัดข้างเคียงที่เป็นจังหวัดเป้าหมายลำดับถัดไปณบริเวณรอยต่อของแต่ละเส้นทางเดินวิ่งปั่นทั้ง10เส้นทางนายสุทธิพงศ์กล่าวในช่วงต้น นายสุทธิพงศ์กล่าวต่อไปว่าในการจัดงานวันแรกของทุกจังหวัดต้นทางถือว่าได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี ทุกจังหวัดสามารถประสานร้อยรวมดวงใจของพสกนิกรทุกหมู่เหล่าให้เข้ามาร่วมกิจกรรมซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจ และดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งร่วมกันแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยหลังจากนี้จังหวัดต้นทางทั้ง10สายจะได้นำธงตราสัญลักษณ์ส่งต่อให้กับจังหวัดถัดไปอันได้แก่สาย1จังหวัดแม่ฮ่องสอนจะส่งต่อไปยังอำเภอปางมะผ้า และจะมีกิจกรรมเฉลิมฉลองที่ศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอนก่อนจะส่งให้จังหวัดเชียงใหม่สาย2ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายซึ่งมีการจัดงานเฉลิมฉลองที่ศาลาว่าการจังหวัดเชียงรายก่อนส่งต่อไปยัง จังหวัดพะเยาสาย3จังหวัดบึงกาฬส่งต่อไปยังจังหวัดหนองคายซึ่งจะเฉลิมฉลองที่ลานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา 60 พรรษาอำเภอเมืองหนองคายสาย4จังหวัดนครพนมส่งต่อไปยัง จังหวัดสกลนครซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองนิทรรศการและการแสดงภาพยนตร์ในช่วงเช้าของวันที่ 3 มิถุนายน 67 ที่วัดพระธาตุเชิงชุมก่อนจะส่งต่อไปยังจังหวัดมุกดาหารสาย 5 จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะจัดงานเฉลิมฉลองที่ศาลากลางอุบลราชธานีและส่งต่อไปยังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญสาย 6 จังหวัดสระแก้วส่งต่อไปยังจังหวัดปราจีนบุรีสาย 7 จังหวัดตราดส่งต่อไปยัง จังหวัดจันทบุรีสาย 8 จังหวัดยะลาส่งต่อไปยังจังหวัดนราธิวาสสาย 9 จังหวัดสตูลส่งต่อไปยังจังหวัดตรังและสาย 10 จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งในวันนี้ได้ส่งต่อไปยังอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีซึ่งจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองณศาลากลางจังหวัดราชบุรีซึ่งทุกจังหวัดที่ได้รับช่วงต่อขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมในการจัดงานพร้อมต้อนรับพี่น้องประชาชนทุกคนที่จะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว